สวัสดีครับพวกบช่องช่างตั้มกกอกต่อนะครับ FC อ่ะ
คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เอาไปถือนี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอา
เอาแม่สปัน
ไม่บ่
อันนี้คือไฟแทนความ
อืม
เสสว่าง
แล้วเราก็นำความสว่างไปให้จำปา
ใช่
ถ้าไฟเต็มกับไฟซ่องหน้าเจ้าบัดนี้
ดงนะคะ ค่ะ
ซองไอ้หนูหัวแดงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
เอาไปแย่งขนาดแล้วแล้ว
เนาะมีไฟแล้วบัดนี้จำปาดงก็
แย่งขนาดแล้ว
โอ้แอดมินของเราตั้งหน้าตั้งตาพี่น้องเออขยันสุดๆเมื่อวานนะพี่น้องนะ
เซลเซลเลยเนาะนี่เนาะ ขยันถ่ายคลิปคลิปก็ปังนะ
เป็นไงเป็นไง เขาเลิกงานนะห้าโมงเย็นน่ะ
แอดมินเลิก
แต่ว่าไม่ยอมกลับบ้าน กลับทุ่มหนึ่ง กลับตุ้มหนึ่งตั้งหมูกระทะเสร็จเอ้าแนนทำไมไม่กินหมูกระทะ
ไปไหน
ที่ไหนได้ ถ่ายคลิปทำเงิน
ต้องขยันหน่อยเพราะว่ากำลังสร้าง
ต่อ
ตอนนี้กำลัง
เนื้อสร้างตัว
เนาะวายกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็คลิปกำลังรุ่งด้วย
ปัง แต่ละคลิปของนางนะ โอ้
หลักหมื่นเลยนะ
พอดูได้หลักหมื่นเลย
หลักหมื่นอัพเลยนะสุดยอดเลย
สุดยอดน้องแนน
เดี๋ยวจะไปฝากช่องกับน้องแนนนั่นน่ะ ฝากช่องหน่อยนะน้องแนน
วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
ไปไหม เออ
เจ้าสีซ่องไปเลยดิลุงพันธุ์
ต้องขยันต้องขยัน มันเป็นงานอิสระ
แม่ไผ
ตามไปอยู่บ่
ที่เราอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ได้ แต่ว่าเราต้องกระตุ้นตัวเอง
เป็นพรุ่งนี้
มีโอกาสเราต้อง
ตอนมันค่ำแล้ว
ข้ามแอวเบิ่งอยู่บ้านนี่ลึกเจิกอยู่บ้านนี่
ทำ เพราะว่าเงินน่ะมันลอยอยู่อากาศ ไม่รู้เป็นของใคร
เราต้องหาเอาไขว่คว้าหาเอา
คว้ามาเป็นของเรา
เอาซองลงไปบาทเนี่ย
ให้ก็กระจกรถบาทเนาะ
ย่าก็จะเป็นวันศุกร์แล้วไปกับ
ซองลงไปบาทเนี่ย
นาทีเอา
ซองลงไปซองหนาคนบาทเนี่ย
อย่าบอกใครเชียว
เดี๋ยว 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 เจ้าสิไปได้บ่ล่ะ เจ้าสิไปได้บ่ล่ะ
เบิ้งป๊าดผีเก็ก
เจ้าจะมา
เอา
พี่น้อ
โอ้ทำไมมันหล่อจัง
ง มันบ่แมนตัวตนของตัวได้อนุนี่นะเนาะ
เอา แมน
เอาแม่
เขาเอารูปอื่นแห่งจีนักก็นี่นะนี่
เอาเอากลมหน้าลงมาใส่อัน
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปาน
ขี้ให้ที่สุดเราได้
มันบ่
กกอกนะคะ
รูปเลยนะ
แมนว่ะ
ค่ะ
อันนี้
เบิ้ง
ขี้
ก็
ไอชิด
ให้ที่สุดเราได้รูปนี่นะน่ะ
ตัวจริง
ขี้ไล่ที่สุดเลยนี่
ถ้ารูปนี่ถ้าบ่แม่นเฮาถ่ายนี่มันบ่ได้เป็นสี
แมน
อ้าว
จำได้ความมาจำได้ความมา
แม่นบ่ที่ทายให้บ่
สิพาไปไปเบิ่งอันพ้อยลงพาไปเบิ่งพ้อยลง
โอ้คนที่ถ่ายเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
พ้อยน้ำพาไปเบิ่งพ้อยน้ำ
แมนพลอยน้ำพลอยน้ำ
ว่ายน้ำอยู่ใส่อะ
อ๋อค่อยน้ำ
มือไปลงเบิ่งพ้อยน้ำจนลั่นแสบริมโขงเด้
บ่ได้ไปน้ำเนาะมื้อนั้น
พ้อยน้ำแหม่พ้อยน้ำแหม่
แมนเพิ่นบ่ได้ไป
เฮาบ่ได้ไป
เจ้าก็ได้ไปอยู่บ่เมื่อนั้นบ่ได้ไปเมื่อรุ่นมาไปอยู่
แมนมือรุ่นน่ะแต่ว่ามื้ออื่นพ่อยน้ำบ่ได้ไป
มือพ้อยน้ำมือที่เขาลงไปข้างล่างสองคนน่ะ
เรียบสมตาย
โอเคครับผมครับ
เอาเพื่อนเอ้ยมาจุ่มเธอเดียวได้เพื่อนเอ้ยมันละลายเอาแต่เดียวได้
ควรเออมากินสปอนเซอร์ สปอนเซอร์
เอาเอา
ค่ะ
ความแข็งแรงก่อน
สปอนเซอร์
รอดรุดเลยนะ จ้าหยิบเลยนะคะ หยิบเลยค่ะ
พี่สมอน
แจกไหม
วางให้หน่อยได้ไหมอันหนึ่ง
เอาวางเลยนะ
อันหนึ่งจ้ะ
เหลืออยู่บ่
นั่นแหละจ้า
เหลือ
เหลืออยู่เนาะ
เออไม่พอเอาอะไรอีก
ค่ะ
ไม่รู้หรอกหนูถือออกมาเลยถ้าหิวก็หยิบเลยได้
นี่นี่นะคะ
อ่าต้องขออภัย FC ด้วยนะฮะลืม
จ้า
จ้าว่า
ชื่อนะฮะ
เดือดร้อนนะคะ ลืมชื่อ
FC บอกมาในไลน์จะลืมชื่อนะพอดีไลน์เยอะ
ไปดูลายใหม่
ซื้ออ้าวก็ขอบคุณ FC
พอดีไลน์เยอะนิดนึง
จ้าลายเยอะนะคะ วาซานนะคะ
เซอร์มาจากช่องเสือ
เอาไปให้ลุงหน่อยพี่เสือ พี่ลุงกับเพชรบ้านนอกนะเอาน้ำสปอนเซอร์นะเออให้ลุงกับเพชรบ้านนอก
เอาสปอนเซอร์หรือเอาน้ำ
เอาไปโลดพี่เสือให้แล้ว
ตรงน้ำ
เสือให้แล้ว
อืม
ถามมันจังครูพร้อมๆนี่เด้นี่
อืม
ไม่นอนเกี่ยวไหนเมา
เจ๊ถือเขาเนี่ย
โอ้ขอบคุณมาก
จบไปคลิปหนึ่งคลิปต่อไป
เนี่ยลุงพันยกมือเจ๊กระตบ
โอ้กระต๊อบถ้าไปนี่ก็ไปนอนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไปมาให้เอากระต๊อบไปเลยนี่
แอนแอนให้ลุงพันธุ์เอากระต๊อบไป
หาแต่แนวให้เรา
เพิ่นเป็นห่วงผม
เป็นห่วงบ่มีที่นอนบ่มีมังนอน
หาแต่แนวให้เราเอาแต่ของมวลๆไปเนาะ รถไอ้กินรถ
พระพุทธเจ้าเขาอยู่ที่เสียงเพลงเขาอยู่ทางพุ่น
อืมตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว
โอ้ยกี่ไปฟ้าแล้วจังตื่น
นอน นอนเว้นมานะคะพี่น้อง ตื่นก็ยังบ่ตื่นคักอยู่
น้ำอะไรเพิ่มไหมคะมี
สลืมสลืออยู่
กับซาซานี่ค่ะ
นั่นน่ะผู้เป็นนาง
เปรี้ยวกกอกหรือว่าเป็นเปรี้ยวมันสก
สลืมสลือไหนเพิ่นซื้อมากอก
อีเดอร์เนี่ยเปิด
ขอบคุณค่ะ
อีเดอร์ซาซาเนาะมีน้ำเปล่าพร้อม
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ มี FC นะคะ เลี้ยงน้ำนะพี่น้อง พี่ตั้มเดินทางวันไหนคะ
ฮะ
จะเดินทางไปวันไหน
มื้ออื่นไปแล้ว
พรุ่งนี้เนาะ นะ
พรุ่งนี้
วันนี้คงนอนที่นี่ก่อนนะคะ
มาตรงดอกห้ามนี่เด้แอดเปรี้ยวพี่น้องเอ้ยมันขึ้นหน้าแบบนี้ล่ะเมื่อกี้เนี่ย
นี่นะครับ FC คนเรียบร้อยนะครับ
ใช้ใช้ใช้จะได้อีหยัง
พร้อมย้ายนะครับ
แม่มาต่อยแม่มาต่อย สิ่งนี้คือ ความหมายว่าไงอะ ถ้าคนที่ไม่มีบัตรฉันมีบัตรแล้วฉันได้ถ่ายไอ้ลุงพลกับป้าแตนเด้
อืม
ทุกคนยังบ่มี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัน Channel นะคะ
แต่อีนี่เป็นคนถ่ายเด
อื้ ม
อันนี้อันนี้คือบัตรอีหยังคะฉันฉันว่าได้รับอนุญาตจากลุงพลป้าแตนแล้วว่า ฉันได้เข้าพื้นที่เพิ่นได้แต่ฉันก็มีสิทธิ์ถ่ายเพิ่นน่ะแม่เธอ
คนบ่มีเฮ็ดจังไดบัด
เธอก็ไม่ได้เข้าแล้ว
แล้วฉันมีบัตรทองล่ะ
บัตรท้องเธอก็ไปหาหมอพุ่นแล้วเนาะ
อุ้ยสามสิบบาทคุณไหนล่ะ
อืม
แม่นบ่ลุง
คอยบอกมีบัตรน้ำเจ้าเลยเฮ็ดจังไดล่ะ
แม่นเข้าต้องไปอยู่จำปาดงเข้าต้องใส่อัน
อืม
มันมันต้องมี
นี้
VIP อยู่ป่ะ
เขามีบัตรอันนี้เขาก็บ่ต้อง
อย่าใส่ VIP เถอะ
อ่า
บ่ต้องขอเพิ่นว่าลุงข่อยถ่ายเจ้าในเด้อน่ะนะเธอ
โอ้ยตายข่อยไปเฝ้าเฮ็ดก่อนสนะ
เธอส่งรูปสวยๆไปให้แอดมินเลย
เอาเอารูปตอนสมัยยังสาวได้บ่
รูปไหนก็ได้ไหมเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
เอารูปปัจจุบันดีไหม
FC อุ้ย บัตรออกแล้วเหรอ
เอาแต่ว่าบ่แม่นเฮาได
คนที่ไม่มีบัตรนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้
เข้าใน เข้าในพื้นที่ได้
ของพี่ไทยบ้านนอก
เออมีแล้วมีแล้ว เดี๋ยว
ขอดูหน่อย
คนที่ไม่มีบัตรนี้ครับ ไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่นะครับ
อืม
โอ้ไม่มีกูเข้าไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ พี่ต้องได้ขอลุงก่อน
อ้าว
เออเราที่ทำบัตรประชาชนนะ
บัตรประชาชนเอาไว้ไปยืนยันทางราชการเท่านั้น
น้ำหนักเกินก็ไม่ให้เข้านะ
น้ำ
น้ำหนักเกินก็ไม่ให้เข้าพื้นที่
อ้าวเป็นไรบัตรไทยบ้านนอก
เพื่อนเพื่อนจัดการเลยเพื่อน
น้ำหนักเกินก็ไม่ให้เข้าบาทนี่
เพื่อนจัดการหน่อย
จำกัดที่จำกัดที่กี่กิโล
เพื่อนจัดการหน่อย
พี่พี่
ผ้าใบยังไงนั่น
พี่
เอา
นัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นรถแม่ผ้าใบนะเอาไปใส่
เอา
ที่ไทยบ้านนอกบอกว่าน้ำหนักเกินก็ไม่ให้เข้าพี่น้อง
เอา เอา
ประกาศอันนั้นบัตรประกาศจับป่ะ
ประกาศครับประกาศครับ คนที่อยู่ในภาพนี้ครับ ประกาศนะครับ
ประกาศจับได้ไหม
ประกาศจับครับ ประกาศจับครับ ประกาศจับครับ
ถ้าเจอถ้าเจอส่งกลับค่ายด่วนนะ
เออ
ประกาศจับครับ คนที่ไม่มีบัตรบัตรนี้ออกบัตรใหม่แล้วนะ เหรอ
บัตรนี้อายุหนึ่งปีนะ
ฮะ
โอ้ได้ต่อ
โอ้ต้องมีการต่ออีก
อ่าต่อนี่มันมีหมดด้วยไหมเนี่ย
นี่ มีไอ้อะไรนะการ
ยกเลิกสิทธิ์ในการถ่ายทำลุงพลป้าแตนได้ทุกเมื่อ
การการใช้บัตรเนี่ย
ผู้ใดเก็บบัตรนี้ได้กรุณาส่งคืนเอ
พีคมากเธอ
นี่นะครับ FC
อืม
บัตรอย่างน้อพี่น้องเอ้ยเบิ้ง
บัตรนะครับบัตร
บัตรประจำพื้นที่ โอ้จำปาดงนะครับ
ใช่ครับ น้ำขายเยอะกินได้วันเนี้ย
อ๋อบัตรนี้คือเบอร์อะไรอ่ะเบอร์
นี่นะครับออกบัตรโดย
น้ำใครเนี่ยน้ำลุงบอก
เบอร์เบอร์ช่องนี้เหรอ
ใช่ อันนี้ของจันทศูนย์สี่
นี่นะครับ
รหัส
เพื่อน
ยกเลิก
รหัสของยูทูบเบอร์
ในการถ่าย
เพื่อน
เนี่ยก็
ทำ
เพื่อนเพื่อน
มีรหัสมีของลุงพันธุ์ก็มีรหัส
เพื่อนไปไหนเพื่อน
มีรหัสทุกคน
ผู้ใดเก็บบัตรนี้กรุณาส่ง
ฮะ
มีรหัสทุกคนนี่
คืน
อ๋อ เวลาเราเรียกกันก็เรียกไอ้ศูนย์สี่
นี่นะครับ FC
ฉันไม่จำเด้
ศูนย์ห้าอะไรนี้ก็ได้ใช่ไหม
ลุกตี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 
นี่นะครับ FC ก็จะเป็นลักษณะ
ศูนย์สี่
หนูก็จะบอก มันสายลับเลยเนาะ
แบบนี้นะครับ
ลุก
เออ
เอาพี่นี่
ตีลุกตี
ของลุงพันธุ์ศูนย์อะไรอ่ะ
เอาพี่ไทย
ศูนย์พี่ลุงพันธุ์
หนึ่งสามหนึ่งสาม
หนึ่ง
นี่นะครับ
หนึ่งสาม
สาม
ขออนุญาต
หนึ่งสาม
รู้ตัวไหม
ลงคลิปนะครับ
หนึ่งสาม.